วันนี้เวลา 9:23 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ เฉลิมพระชนมพรรษา อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสทรงเปิดงานของดีเมืองนาราประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 16-25 กันยายน จัดขึ้นทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 45 ภายใต้ชื่อ ชาวนาราร่วมใจพักสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา ใต้ร่มพระบารมี ปีมหามงคล เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเปิดโอกาสให้หน่วยงานที่สนองพระราชดำริ ได้แสดงผลงานและโครงการที่สำคัญ เพื่อเผยแพร่เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่สู่เกษตรกร ให้สามารถพัฒนาการเกษตรได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดผลิตผลทางการเกษตร ผู้ชนะการประกวดและการแข่งขันผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ และผู้ชนะการแข่งขันประชันเสียงนกเขา ประเภทเสียงใหญ่เสียงกลาง เสียงเล็กและดาวรุ่ง จากนั้นทอดพระเนตรผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ชนะการประกวด และนิทรรศการผลงานทางวิชาการของส่วนราชการอาทิ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พื้นที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และยะลา ของสำนักงานชลประทานที่ 17 ดำเนินการมาต่อเนื่อง 408 โครงการ พื้นที่รับประโยชน์กว่า 756,000 ไร่ และเสร็จเพิ่มอีกหนึ่งโครงการ คือโครงการปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำฝายบ้านไอแต่แต่อันเนื่องมาจากพระราชดำริในตำบลศรีสาคร ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และพื้นที่การเกษตรได้อย่างดี รวมถึงจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่ บริหารจัดการน้ำได้อย่างเหมาะสมยั่งยืน นิทรรศการ 4 ทศวรรษ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง น้อมนำแนวพระราชดำริมาดำเนินงาน เริ่มจากศึกษาสภาพพื้นที่ ทดลองวิจัย เพื่อแก้ไขปัญหาของพื้นที่ การเผยแพร่ความรู้ และขยายผลสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่เป้าหมายโดยผลสำเร็จของศูนย์ได้แก่ เป็นแหล่งเรียนรู้ดูงาน และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้านต่างๆ การแก้ปัญหาดินเปรี้ยว อันนำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ นราธิวาส จัดทำโครงการสร้างทายาทหม่อนไหมใน 13 โรงเรียนพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เพื่อถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมอาชีพด้านการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สาธิตการแปรรูปและทอผ้า ส่วนโครงการคืนคนดีสู่สังคม ขยายผลการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ฝึกอาชีพให้กับผู้ต้องขัง ได้นำความรู้และทักษะไปประกอบอาชีพกลับไปอยู่ร่วมในสังคม กรมป่าไม้จัดแสดงการใช้ประโยชน์จากผืนป่าเช่นจัดทำโครงการสนับสนุนการปลูกไม้เศรษฐกิจในพื้นที่โดยคัดเลือกเกษตรกรที่ปลูกพืชในสวนป่าเช่นต้นกฤษณาและต่อยอดผลผลิตเช่นการสกัดน้ำมันจากไม้กฤษณาส่งออกไปยังประเทศตะวันออกกลางได้ราคาสูงในอนาคตมีแผนที่จะเพาะชำไม้กฤษณาแก่เกษตรกร การเลี้ยงชันโรงเพื่อเก็บน้ำผึ้งชันโรงจำหน่ายกองงานศิลปาชีพและงานกระจูดจัดนิทรรศการภายใต้หัวข้อสืบสานศิลปาชีพก้าวไกลเทิดไท้พระบารมี 90 พรรษาแสดงผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและกระจูดการสาธิตปักผ้าทอผ้าเซรามิกลิเภาปาหนันใบลานเรือกอและจำลองและกระจูดการประกวดผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายในงานยังมีการจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเพื่อส่งเสริมเกษตรกรองค์กรเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน เวลา 13:52 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปอาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปีการศึกษา 2564 พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆรวมจำนวน 454 คนในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่บัณฑิตได้สร้างสมมาจากการศึกษาเล่าเรียนและการดำเนินชีวิตนั้นรวมเรียกว่าเป็นศักยภาพซึ่งหมายถึงคุณสมบัติที่มีอยู่ในตัวบุคคลศักยภาพนี้เป็นพื้นฐานและปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ หมายในชีวิตในการทำงานได้อย่างเหมาะสมและประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้บัณฑิตได้รับความสำเร็จทางการศึกษาแล้วกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงานสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้นไปจึงควรจะได้ตั้งเป้าหมายให้เหมาะสมถูกต้องแล้วลงมือปฏิบัติโดยใช้ศักยภาพที่มีอยู่อย่างเต็มที่จนสำเร็จผลตามเป้าหมายพร้อมกันนั้นก็หมั่นเสริมสร้างศักยภาพของตนให้พัฒนาก้าวหน้าขึ้นอยู่เสมอและนำไปใช้ให้ประสานส่งเสริมกับทุกคนทุกฝ่ายเท่าที่จะทำได้เพื่อให้สามารถตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นไปได้ตามลำดับอันจะทำให้ชีวิตและกิจการงานมีความเจริญมั่นคงอย่างยั่งยืน